In Thailand named Moo Deng.
Stop. Stop clapping.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ โอเคทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับเจ้าหมูเด้งนั่นเองนะ ซึ่งก็เป็นต้องใช้คำว่า ซุปตาระดับโลกไปแล้วนะ ตอนนี้น้องก็เป็นที่ ยอมรับแล้วก็โด่งดังไปทั่วโลกเลยก็ว่าได้เนาะทุกคน ซึ่งหลายๆประเทศเนี่ยให้ความสนใจมากๆกับเจ้าหมูเด้งนะ ก็คือน้องหมูเด้งนะเป็นฮิปโปแคระที่อยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะทุกคนในจังหวัดชลบุรี หมูเด้งได้รับความนิยมช่วงเดือนกันยายนนะทุกคน ปี 2024 ที่ผ่านมานี่เอง ด้วยภาพแล้วก็วิดีโอที่ทำให้คนแบบเห็นแล้วก็ ด้วยความน่ารักของน้องนะดุกดิกไปมาเนาะ ก็กลายเป็นกระแสไวรัลทางอินเทอร์เน็ตอย่างกว้างขวางนะทุกคนสุดยอดนะทำให้แบบสวนสัตว์แห่งนี้นะก็เริ่มแบบมีผู้เข้าชมมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ได้รับความสนใจจากผู้คนทั่วโลกนะทุกคน ซึ่งเอาจริงๆต้องบอกได้เลยว่าถ้าเป็นคนก็ระดับแบบลิซ่าเลยนะอินเตอร์ทั่วโลกนะทุกคนเนาะสุดยอดมากๆไม่ว่าจะเป็นในสหรัฐอเมริกาออกรายการ Tonight Show อะไรประมาณนี้เนาะอยู่ที่อเมริกาแล้วก็หลายๆช่องของอเมริกาก็ไปนำเสนอเนาะจนกลายเป็นไวรัลทางโลกอินเทอร์เน็ตณตอนนี้นะทุกคนไปทีไรเนี่ยต้องแบบต่อแถวต่อคิวเข้าแบบยาวเหยียดรถติดเลยนะไม่คิดว่าน้องหมูเด้งจะมาสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยได้ขนาดนี้นะซึ่งปลายปีนี้นะก็เป็นการแบบต้อนรับหน้าฝนต้นหนาวอะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเรื่อยๆนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่า น้องหมูเด้งเนี่ยโด่งดังมาได้ยังไงเนาะแล้วก็ในรายการทีวีของสหรัฐเนี่ยพูดถึงน้องหมูเด้งได้ยังไงเนาะซึ่งน้องหมูเด้งนะก็ได้ออกรายการทีวีในอเมริกาในเวอร์ชั่นมนุษย์นะทุกคนก็ให้สัมภาษณ์ถึงความดังของตัวเองนะก็เห็นแล้วก็ <laughs> ขำเนาะขำแล้วก็ น้องแบบดังขนาดนั้นเนาะโดยรายการโทรทัศน์ชื่อดังของสหรัฐนะทุกคนหรือ SNL เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะได้นำโบเหวนหยางหรือว่านักแสดงชื่อดังมารับบทเป็นหมูเด้งโบเหวนหยางนี่ก็บ่นในบทความของหมูเด้งเนาะว่าตัวเองเป็นหมูเด้ง จะพูดถึงตัวเองยังไงเนาะ ก็คือหมูเด้งนะบ่นถึงความโด่งดังของตัวเองนะทุกคนก็เผยว่า ในชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยอายุตัวเองเพียงแค่10 สัปดาห์เองพร้อมกับเผยว่าการใช้ชีวิตที่ ผ่านมาเหน็ดเหนื่อยมากนะยืนยันว่าการวิ่งไปมาเล่นน้ำกับของเล่นเนี่ย และไล่สวบพี่เลี้ยงนั่นถือเป็นการทำงานนะทุกคน
Pygmy hippo in Thailand named Moo Deng.
Stop. Stop clapping. Ugh. Do not yell my name or expect a photo just because I'm your parasocial bestie or because you appreciate my talent.
นอกจากนี้รายการ The Tonight Show นะทุกคนยังได้โพสต์ทาง X นะหรือว่า Twitter นั่นเองนะจัดทำโพลล้อเลียนในหัวข้อคุณจะลงคะแนนให้ใครนะประมาณนี้นะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ โดยมีผู้ได้รับการเสนอชื่อ 3 รายได้แก่คามาลา แฮร์ริส รองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะทุกคน แล้วก็มีโดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดี แล้วก็น้องหมูเด้งนะ เจ้ากิปโปแคร์จากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนั่นเอง ผลสำรวจปรากฏว่าหมูเด้งนำริ้วเลยนะทุกคนด้วยคะแนน 93%ในขณะที่แฮร์ริสได้ 4%แล้วก็ทรัมป์เนี่ยได้ 3%นะทุกคน โอ้โห ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ ถือได้ว่าประชาชนของอเมริกาเนี่ยให้ความสนใจน้องหมูเด้งมากๆนะทุกคน และล่าสุดนะทุกคนน้องหมูเด้งเนี่ยก็ได้ไปออกที่สนามมิกซิแกนสเตเดียมนะทุกคน ซึ่งได้ขึ้นจอ LED ของสนามมิกซิแกนสเตเดียมนะหลังจบการแข่งขันอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ผมไม่รู้ในเรื่องเกมเนาะแต่ว่ามี TikTok ผู้ใช้ท่านหนึ่งก็ได้ถ่ายภาพนี้นะก็เป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลแล้วก็เป็นไวรัลมากๆเนี่ยน้องดังมากๆเลยนะทุกคนไปดู สุดยอดจริงๆ น้องหมูเด้งเรา และอีกหนึ่งความประทับใจนะทุกคนนั่นก็คือซุปตาร์แห่งสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะทุกคนไม่มีแผ่วนะล่าสุดไปปรากฏที่บิลบอร์ดไทม์สแควร์ที่สหรัฐอเมริกานะทุกคน โดยผู้ใช้ TikTok ท่านนี้ได้ระบุว่านักออกแบบทางการศึกษาของเขาเนี่ยได้ใช้ป้ายโฆษณาในย่านดังของนิวยอร์กโชว์ผลงานกราฟิกลายเส้นหมูเด้งสุดน่ารักจนกลายเป็นไวรัลดังไปอีกหนึ่งช่องทางทำให้โลกรู้จักซุปตาร์หมูเด้งเปิดเขาเขียวมากขึ้นนะทุกคนไปดูกันเลยครับ สุดยอดมากๆนะน้องหมูเด้งดังแล้วนะเราอะ
Hey y'all, Miggy from Figma here. Today I'm joined by Akbar. We're in Times Square and I'm gonna draw Moo Deng in Figma. So let's go.
โอ้โห ถ้าพูดถึงในเรื่องความโด่งดังของน้องหมูเด้งมันมีเยอะแยะมากมายมากๆนะทุกคนในโลกโซเชียลต่างๆ ถ้าพิมพ์หาคำว่าหมูเด้งนะไม่ว่าจะทุกแพลตฟอร์มไหนนะน้องหมูเด้งจะขึ้นปุ๊บเลยนะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนว่าน้องดังแล้วก็อินเตอร์เป็นไวรัลมากๆทางโลกโซเชียลแล้วก็มีอิทธิพลมากๆ ขนาดสหรัฐอเมริกายังโหวตให้น้องอ่ะคิดดูนะทุกคนล่าสุดอีกนะทุกคนไปปรากฏที่ งานคอนเสิร์ตผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นที่เกาหลีนะทุกคนก็มีลูกของเจ้าหมูเด้งโผล่ขึ้นมาปรากฏขึ้นมานะทุกคนโอ้โหเต้นกระดุกกระดิกบนหน้าเวทีกันเลยทีเดียวนะทุกคนไปดูคลิปบางช่วงบางตอนกัน สุดจัด นั่นแหละทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวต้องบอกเลยว่าประทับใจมากๆกับน้องหมูเด้งนะเห็นแล้วก็โอ้โหไม่คิดว่าน้องจะมีความน่ารักขนาดนี้นะแล้วก็เมื่อประชุมอาเซียนที่ผ่านมานะทุกคนนะท่านนายกแพทองธารได้เดินทางไปประชุมที่ประเทศลาวก็ได้พบปะกับท่านนายกออสเตรเลียผู้นำทางออสเตรเลียเนี่ยท่านชอบน้องหมูเด้งมากๆจะเป็นยังไงไปชมด้วยกันครับ
ฝรั่งพูดแบบหมูเด้งเลยแล้วก็ ยังไม่ค่อย get เท่าไหร่เนี่ยแบบ famous มากนะอย่างนี้แบบนี้ก็อ๋อหมูเด้งนี่พูดถึงหมูเด้งเหรออะไรอย่างเงี้ยก็ตกใจว่าอ๋อเขาพูดถึงหมูเด้งแล้วเขาบอกว่าเนี่ยรู้ไหมว่าหมูเด้งอ่ะคนที่ออสเตรเลียแบบ crazy มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเนี่ยจะอยากมาที่เมืองไทยเพราะจะมาดูหมูเด้งแล้วเขาก็ทำเสียงขึ้นมา
ต้องเรียกได้ว่าเด้งมากเด้งดึงเด้งหน้าเด้งหลังนะเด้งไปทั่วโลกนะเด้งจนได้ดิบได้ดีนะทุกคนโอ้โหสุดยอดจริงๆคือผมไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะซึ่งสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยก็เปิดมานานมากๆนะทุกคนก็ มีตัวตึงหลายๆตัวอยู่ด้วยกันข้างในสวนสัตว์นะเนาะถ้าอยากจะไปก็ต้องผมต้องบอกเลยว่าวางแผนเวลาไว้ดีๆนะทุกคนและอีกหนึ่งอย่างที่เป็นสิ่งที่ประทับใจมากๆน้องหมูเด้งนะอินเตอร์ไปถึงดูไบนะทุกคนล่าสุดมีเศรษฐีดูไบท่านหนึ่งหรือนักธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ผมไม่รู้เนาะ ได้ เห็นน้องน่าจะเห็นน้องบนโลกออนไลน์แหละจนอดคิดถึงน้องหมูเด้งไม่ได้นะอยากจะมาเห็นอยากจะมาเจอตัวอยากจะมาสัมผัสด้วยตัวเองนะน้องหมูเด้งก็ไม่เบานะเด้งจนได้ดิบได้ดีนะทุกคนล่าสุด มีเศรษฐีดูไบนะมา มอบเงินให้น้องเนี่ยเป็นจำนวน1 ล้าน 5 ล้านโทษทีทุกคน5 ล้านบาทหรือว่า 5 million ไทยบาทนะทุกคน ก็ น้องหมูเด้งก็ได้รับค่าขนมไปเหนาะๆนะทุกคนแหมกินแบบอิ่มหนำสำราญต้องเรียกได้ว่าดังตั้งแต่เด็กเลยนะน้องหมูเด้งนะสุดยอดจริงๆโอเคทุกคนคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวจะให้ทุกคนไปดูความน่ารักของหมูเด้งในเวอร์ชั่นต่างๆนานาเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ
นี่ก็จะวิ่งเยอะหน่อยหมูเด้ง จิ้มปุ๊บวิ่งปั๊บ เบานะครับ ปุ๊บวิ่งปั๊บปึ้ง ไปวิ่งไปรอบหนึ่งไป รอบหนึ่งจุ๊ด หมูเด้งอย่าเพิ่งนอน หมูเด้งเอาแล้ว หมูเด้ง หมูเด้ง หมูเด้งอย่า หมูเด้ง หมูเด้งอย่าโหดเกินไปแล้ว เดี๋ยวดูนะครับ แตะ แตะปุ๊บ เด้งปั๊บ ตึ้ง ตึ้ง ตึ้ง
อย่ามายุ่งกับกู อย่ามาจับกู เฮ้ย แม่ช่วยกูด้วยแม่ แม่ แม่ โอ้โห แม่กูแดกอย่างเดียวเลย เชี่ย เฮ้ย อย่ามาจับตัวกู ไอ้เชี่ย กูกัดแม่งเลย มือจับอะไรมาบ้างก็ไม่รู้ อีอย่าแย่ อี แม่ แม่ แม่ช่วยผมด้วยแม่ เอ้ย เอาน้ำมาสาดกู เอ้ย เอ้ย กูไม่อาบ กูไม่อาบ แม่งหนาว
ฮึบ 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 โอ้ อุ้ย เอ้ย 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 อุ้ย อย่า เฮ้ย โอ้ย อย่าข้างนั้นก็ไม่ได้ไง เอาออกเลยเลย ยัย อ้าว ยังเหรอ กะละมังเล็กไปอะ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ได้อยากได้ใหม่หรอก ติดพุงหมดแล้ว ขาก็แทบจะเหยียดไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ได้อยากได้ใหม่หรอก จริงๆ แบบว่านอน
อุ๊ย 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 ดูดิ โอ้ เดี๋ยวนี้เขาไม่เกรี้ยวกราดแล้วนะครับ นี่ ไม่เกรี้ยวกราดแล้ว อื้อหือ มันอึ้งเลยอะ ดูขาสิ ดูสิ ดูสิ โอ้โห อื้อหือ เฮ้ย เดี๋ยวนี้จับได้แล้ว ดูดิ โจน่า ดูดิ โจน่า